สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้ผมก็จะพาท่านไปชมการใช้เครื่องตัดหญ้าเครื่องยนต์สี่จังหวะ มีล้อสำหรับเข็น ชื่อของเขาคือส้มจี๊ดครับ เครื่องตัดหญ้าเครื่องนี้มีเพลาที่ไปยังหัวเกียร์ยื่นไปข้างหน้าไม่ยาวมากนักนะครับ แล้วก็มีล้อสองล้อเป็นล้อยาง ในส่วนของแขนที่ยื่นมาด้านหลัง มีแฮนเดิล มีคันเร่ง มีปุ่มสำหรับดับเครื่อง แขนนี้ก็สามารถปรับระดับตามที่ต้องการได้ครับ เครื่องยนต์นี้เป็นเครื่องยนต์แบบสี่จังหวะ เติมน้ำมันธรรมดาเนี่ย แล้วก็ใช้น้ำมันเครื่อง ไม่ต้องผสมออโต้ลูปหรือว่า ทู ที ลงไปในน้ำมันเชื้อเพลิง เป็นเครื่องแบบ Overhead Camshaft ด้วย ลักษณะของเครื่องตัดหญ้าแบบนี้ก็เหมาะกับพื้นที่ที่ราบเรียบหน่อย ไม่ใช่ลุ่มๆดอนๆ แล้วก็มีพื้นที่ค่อนข้างกว้าง อันนี้ก็เหมาะสำหรับผู้ที่สูงวัยหรือว่าไม่ต้องการที่จะแบกน้ำหนักเครื่องสะพายนะครับ เครื่องนี้ไม่ได้ใช้งานมาหลายเดือนเลย เริ่มต้นผมก็ต้องมาทำความสะอาดกันก่อน แล้วก็เติมลมยาง ให้แข็งๆนิดนึงครับ เข็นง่ายหน่อย ทีนี้ก็ตรวจเช็คน้ำมันเครื่องครับ ใช้น้ำมันเครื่องรถยนต์ที่มีอยู่นี่แหละ เติมลงไปให้ได้ระดับที่ต้องการ ก็จะมีขีดบอกเป็นระดับของเขาไว้นะครับเติมจระบีหัวเกียร์ เตรียมใบตัดหญ้าใหม่ ใบนี้ไม่ต้องบูรณะมาก แค่เอาตะไบหยาบแล้วก็ตะไบละเอียดลงรับคมเพิ่มนิดหน่อย ใช้ได้แล้วครับ เติมน้ำมันเบนซินลงถังน้ำมันเชื้อเพลิง ไม่ต้องผสม ทู ที ครับ ตรงนี้เป็นลูกยางสำหรับปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงขึ้นคาร์บูเรเตอร์ ก็ปั๊มไปห้าครั้งหกครั้งเจ็ดครั้งแล้วแต่ดูว่าน้ำมันขึ้นพอสมควรแล้วก็หยุด ดันคันโช้คขึ้นก่อนที่จะสตาร์ท การดึงสตาร์ททำได้ไม่ยากครับ อันนี้เป็นแบบผ่อนแรงเมื่อเครื่องติดแล้ว ดันคันโช้คลงเครื่องยนต์ติดไม่ยากครับ แล้วก็ทำงานได้ราบเรียบดี จะดับเครื่องก็กดปุ่มนี้ครับ พื้นที่ที่จะตัดหญ้าวันนี้ก็มีลักษณะค่อนข้างกว้าง แล้วก็ราบเรียบพอสมควร เหมาะที่จะใช้เครื่องตัดหญ้าแบบนี้นะครับ นี่ก็เป็นผลงานของวันนี้แล้วครับ หมดน้ำมันไปเกือบเกือบลิตรหนึ่ง เครื่องยนต์สี่จังหวะนี้ก็เรียกว่าประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงได้พอสมควรทีเดียว ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับการใช้เครื่องตัดหญ้าแบบมีล้อเข็น เป็นเครื่องยนต์แบบสี่จังหวะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ